ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย และท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้ขอให้ชื่อตอนว่า กรรมดีของยายเอียด ยายเอียดเป็นคนภาคกลางตอนล่างแถวสุพรรณบุรี เขตเชื่อมต่อนครปฐม ครอบครัวของยายเอียดไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไร พ่อแม่ของยายเอียดอาศัยจับปลา ปลูกผัก เลี้ยงไก่ พอประทังชีวิตเลี้ยงยายเอียดจนโตมาได้ พอยายเอียดเป็นสาวก็แต่งงานกับคนในหมู่บ้านเดียวกัน แต่ถัดไปท้ายหมู่บ้านเท่านั้น ยายเอียดมีนิสัยขยัน รู้จักทำมาหากิน เรียนหนังสือจบแค่ชั้นป.2 เพราะต้องออกมาช่วยพ่อแม่รับจ้างทำมาหากิน ถ้าถามว่ายายเอียดอยากเรียนไหม ยายเอียดอยากเรียนมาก แต่ว่าปากท้องสำคัญกว่า ณ ตอนนั้น ทำให้ยายเอียดต้องออกจากโรงเรียนแล้วไม่ได้กลับเข้าไปเรียนอีกเลย แต่จะว่าไปคนจบป.2 สมัยก่อน กับคนจบม.6 สมัยนี้ต่างกันนะ บางทีคนจบม.6 สมัยนี้ อ่านหนังสือไทยไม่แตกก็มี คนจบป.2 หรือป.4 สมัยก่อน เขาเป็นเจ้าคนนายคนกันเยอะ อย่าได้ไปดูถูกว่าเขาจบป.4 เชียว สมัยนี้คนจบปริญญาเอกยังไปเป็นลูกน้องคนจบป.4 ถมเถไป หลังจากออกจากโรงเรียน ยายเอียดก็รับจ้างทำทุกอย่างในละแวกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นดายหญ้า ซักผ้า ทำความสะอาดบ้าน รับจ้างหาบน้ำ รดน้ำผัก ทำปลาเพื่อส่งให้แม่ค้าเขานำไปทำปลาส้ม งานที่ดูจะได้เงินดีและไม่เหนื่อยมากคือการรับจ้างทำปลา เพราะเพียงแค่ขอดเกล็ดปลา ผ่าท้อง ควักไส้ออกเท่านั้น ราคาปี๊บละ2 บาท บางวันยายเอียดได้เงินจากค่ารับจ้างทำปลาถึง 20 บาทด้วยกัน ทำให้ยายเอียดดีใจมาก ยายเอียดเริ่มเก็บสะสมเงินทีละเล็กละน้อย เพื่อสร้างครอบครัว ส่วนสามีของยายเอียดชื่อปลิว เป็นคนรักครอบครัว แต่เป็นคนใจร้อน เห็นอะไรไม่ถูกต้องแม้จะไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วย ด้วยนิสัยแบบนี้ทำให้ไม่ค่อยจะถูกใจนักเลงในหมู่บ้านเท่าไหร่ อายุจึงไม่ยาวมากนัก แต่งงานกันไม่นานยังไม่ทันที่จะมีลูก ปลิวก็โดนนักเลงหมู่บ้านอื่นดักตีหัวแล้วถีบตกน้ำตาย ยายเอียดไม่ได้แต่งงานใหม่ครองชีวิตความเป็นม่ายนับแต่นั้นเรื่อยมา ยายเอียดได้เก็บเงินสะสมเป็นทุนรอนของชีวิต เงินส่วนใหญ่มาจากค่าจ้างที่ยายเอียดรับจ้างเขาทำงาน แถมยังปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเอง เงินเก็บสะสมกว่า 80% นั้นเป็นค่าจ้างที่ได้รับมาจากการรับจ้างฆ่าปลา ส่วนปลาของยายเอียดพอโตจับได้ ยายเอียดก็จับเอาไปขายให้แม่ค้าในตลาด พอได้เงินก้อนโตหน่อย ยายเอียดก็เริ่มผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าปลา รับซื้อปลาแล้วขายในตลาด ใครซื้อก็ฆ่าให้ด้วย จนกลายเป็นแม่ค้าปลาใหญ่ที่สุดในละแวกนั้น พอวัยเริ่มมากขึ้น ร่างกายของยายเอียดเริ่มมีอาการเจ็บป่วยกระเสาะกระแสะมากขึ้น ขาไม่มีแรง เวียนหัวตลอด อาเจียน หน้ามืด ความดันสูงสารพัด บางทีป่วยไปหาหมอ หมอตรวจแล้วตรวจอีกก็ไม่เจอสาเหตุของโรค ยายเอียดกลับมาถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้า เลยหลับไป ระหว่างหลับ ยายเอียดก็ฝันเห็นปลาเล็กปลาน้อยที่ตัวเองเคยฆ่ามาทวงชีวิต บางตัวกัดกินตามร่างกาย ยายเอียดกลัวสุดขีดจนสะดุ้งตื่น พอตื่นได้สติกลับคิดว่า โอ้ เรากินมากเลยฝันไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็ลืมความกลัวเสียสิ้น จากนั้นยายเอียดก็ไปใช้ชีวิตเช่นเดิม คือรับซื้อปลาขายปลา แต่แปลกที่ทุกคืนยามหลับ ยายเอียดจะฝันถึงเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนั้น ไม่มีคืนไหนเลยที่ไม่ฝันร้าย จนยายเอียดทนไม่ไหว เลยนั่งคิดพิจารณาว่า เงินทองที่เราหามาสะสมไว้ถึงตอนนี้ ก็มีเพียงพอที่จะเลี้ยงชีวิตเราไปจนแก่ เพียงปลูกผักกิน ทำโน่นนี่เสริม ก็พอไม่เดือดร้อนแล้ว พอคิดได้ยายเอียดจึงหยุดทำอาชีพแม่ค้ารับซื้อขายปลาในตลาด เรียกว่าวางมือทันที จากนั้นเริ่มตักบาตรเข้าวัดทำบุญ ทุกวันยายเอียดจะตื่นแต่ดึกแต่ดื่นมาหุงข้าว ทำกับข้าวอย่างดีใส่บาตรพระ เพราะยายเอียดคิดว่าตัวเองทำบาปเอาไว้เยอะมากแล้ว เลยอยากจะทำบุญอย่างดี ทำอาหารอย่างดี ส่วนตัวเองบางทีก็กินแต่น้ำพริกผัก ไข่ไก่ทอดบ้าง ส่วนของใส่บาตรยายเอียดใส่เต็มที่ ใส่บาตรเสร็จก็อุทิศกุศลให้บรรดาปลาที่ยายเอียดเคยฆ่า จากนั้นยายเอียดพบว่าจากที่นอนฝันร้ายทุกคืนก็เริ่มฝันห่างออกไป จนในที่สุดก็ไม่ฝันร้ายอีก เวลาผ่านไปจากวันที่ยายเอียดเลิกขายปลาตอนอายุ 39 ปี จนถึงวันที่ยายเอียดละอัตภาพความเป็นคนโดยวัย 97 ปี ไม่มีวันไหนที่ยายเอียดไม่ใส่บาตรเลย เช้าวันนั้นตี 3 กว่าๆยายเอียดยังคงลุกขึ้นมาหุงข้าวตามปกติอย่างที่เคยเป็น ระหว่างรอข้าวที่ต้มอยู่บนเตาฟืนเดือด ยายเอียดรู้สึกเหนื่อย จึงนั่งพิงเสาหลับตา คิดว่าสักประเดี๋ยวค่อยคนข้าวที่เดือดในหม้อ เพราะห่วงว่าเดี๋ยวข้าวจะไหม้ติดก้นหม้อ พระจะฉันข้าวไม่ดี แต่หารู้ไม่ว่าการหลับตาพิงเสานั้น เป็นการพักอันยาวนานของยายเอียด ยายเอียดไม่มีโอกาสลืมตาขึ้นมาอีกเลย หลังจากละอัตภาพความเป็นคน ด้วยใจที่เป็นกุศล จะเตรียมของใส่บาตร และอานิสงส์ที่ทำมา ส่งผลให้ยายเอียดไปอุบัติเป็นนางฟ้า มีวิมานอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยความเป็นทิพย์นับแต่นั้นมา ท้ายที่สุดนี้ ขอบรรดาสาวกแห่งองค์สมเด็จพระชินสีห์ทุกท่าน จงดูอย่างยายเอียดเข้าไว้ คนเราไม่มีบาปไม่มีชั่วย่อมไม่มี ถ้าเราละความชั่ว หันมาปฏิบัติความดี นับแต่นี้ไปไม่นานนัก ท่านจะพบกับความสุขที่แท้อย่างแน่นอน ดังสมเด็จพระชินวรบรมศาสดาทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่า สีเลนะสุขติงยันติ ศีลนำมาซึ่งความสุขในโลกนี้และโลกหน้า สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนำมาซึ่งทรัพย์ทั้งปวง สีเลนะนิพุติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้ไปพระนิพพาน ฟังเรื่องของกรรมดีกันมาพอสมควรแล้ว คราวนี้มาฟังผลของอกุศลกรรมกันบ้าง ย้อนไปสมัยก่อนมีบ้านบ้านหนึ่ง ตั้งอยู่ในหมู่บ้านชนบทแถวนอกเมือง หมู่บ้านนี้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสงบ จำนวนครัวเรือนไม่ได้มีมากมาย บ้านของยายอยู่เป็นบ้านที่ติดเชิงเขา หลังจากสามีของยายอยู่ตายก็เหลือเพียงยายอยู่กับลูกสาว2คนเท่านั้น ก้อนเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี บ้านมีฐานะ มีไร่นาพอสมควร และเป็นลูกชายคนเดียว ส่วนบ้านของก้อนอยู่ท้ายหมู่บ้านนู้น เวลาผ่านไปไม่นาน ก้อนได้มาเป็นลูกเขยของยายอยู่ ซึ่งแต่งงานกับภัยลูกสาวของยายอยู่ ชีวิตเบื้องต้นของทั้งคู่ยังปกติดีไม่มีอะไรมาก เสียตรงที่ยายอยู่เป็นคนโลภมาก ทุกครั้งมักเรียกร้องเอาเงินจากก้อนลูกเขยอยู่เรื่อยๆ แต่ก้อนก็ไม่เคยหวง มีก็ให้และให้เท่าที่จะให้ได้ ส่วนภัยก็แสนจะเป็นกุลสตรี หลังแต่งงาน ตอนเช้าทุกวันเวลาทำอาหาร ภัยจะทำเผื่อบ้านของก้อนด้วยทุกครั้งไป แล้วให้สามีตนเป็นคนเอาไปส่งทุกเช้า ยกเว้นว่าเช้าไหนสามีไม่อยู่ ภัยจะเดินเอาไปส่งทุกครั้งไม่เคยขาด ภัยเองถึงจะเป็นลูกสะใภ้แต่ก็เป็นที่รักของพ่อแม่ก้อนมาก ต่างจากยายอยู่ที่รักแต่ทรัพย์สินของก้อนเท่านั้น นานวันเข้ายายอยู่ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ ที่ทุกวันภัยต้องทำอาหารส่งไปบ้านของก้อน แต่ยังคงได้เงินจากก้อนทุกคราวที่ขอยายอยู่จึงทำเฉยไว้ เวลาผ่านไปไม่นานภัยเกิดตั้งท้องและคลอดออกมาเป็นลูกชาย ก้อนดีใจมาก ทั้งคู่ตั้งชื่อให้ลูกว่าแก้ว เพราะเป็นหัวแก้วหัวแหวนของตน หลังจากแก้วคลอดออกมาได้ไม่นาน ความโลภบังหน้ายายอยู่ ยายอยู่เอาเหตุที่มีหลานอ้างว่า อยากจะเอาที่ดินที่มีทั้งหมดมาให้หลาน ขอให้เอาทรัพย์สินที่มีมาเอามาเก็บไว้ที่ตนเพื่อความปลอดภัย เห็นไหมว่ายายอยู่เริ่มเลวเสียแล้ว คนที่โลภไม่มีความดีนะ มีแต่ความเลวความน่ารังเกียจ ก้อนไม่ให้เพราะเป็นเหตุไม่สมควร พอไม่ให้เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่อง ยายอยู่ด่าว่าต่างๆนานากลายเป็นเข้าทำนองเรื่องแม่ยายกับลูกเขยไม่ถูกกัน จากอยู่อย่างสงบสุขดีๆก็เริ่มไม่สงบสุข ภัยลูกสาวไม่สบายใจที่เห็นแม่ตนกับสามีทะเลาะกัน ก้อนถึงแม้ว่าจะโดนยายอยู่ด่าอย่างไร ก้อนก็ไม่เคยเถียงแต่จะพูดกลับด้วยความสุภาพเสมอ อาการอย่างนี้ยิ่งทำให้ยายอยู่โกรธเกรี้ยวขึ้นไปอีกเป็นหลายร้อยเท่า จนท้ายที่สุด ยายอยู่สั่งให้ภัยลูกสาวเลิกกับก้อน ภัยจึงบอกแม่ว่า แม่หนูมีลูกกับก้อนหนูไม่อยากให้ไอ้แก้วมันไม่มีพ่อ ยายอยู่ไม่ยอม ท้ายที่สุดภัยจำต้องเลิกกับก้อนตามแม่ ก้อนย้ายออกไปอยู่บ้านของตนเองแต่กระนั้นยังมาดูแลเมียกับลูกของตนไม่เคยขาด ทุกคราวที่มายายอยู่จะด่าเปิงไป เพียงเท่านั้นยังไม่พอยายอยู่ยังแต่งเรื่องไปนินทาก้อนลูกเขยให้ชาวบ้านฟังอีก ไปไหนด่าแต่ลูกเขยด่าไปทั่วบ้านทั่วเมือง ทั้งที่เป็นเรื่องไม่จริงสักเรื่อง จนชาวบ้านชาวช่องเขาเชื่อว่าเรื่องที่ยายอยู่พูดนั้นเป็นจริงทุกอย่าง ยายอยู่สะใจมากชอบใจที่คนมองก้อนลูกเขยเป็นคนเลว และนี่เองเป็นปัจจัยที่ทำให้ยายอยู่จะต้องได้รับความทุกขเวทนา ทุกท่านฟังมาถึงตอนนี้ลองมองย้อนกลับไปดูหน่อย ว่าชั่วชีวิตเราที่ผ่านมาคนที่เป็นอย่างยายอยู่นี่เคยเจอมาบ้างไหมเอ่ย เรามีความรักคนประเภทหรือว่ารังเกียจคนประเภทนี้กันแน่ หรือบางคนรู้สึกตัวไหมว่านิสัยยายอยู่กับเรานี่ไม่ต่างกันเลย เมื่อลองพิจารณากันดูทบทวนอย่างไม่เข้าข้างตัวเอง คิดคนเดียวว่าเรากับยายอยู่นี่เหมือนกันไหม บั้นปลายท้ายที่สุดของยายอยู่ พอละอัตภาพของความเป็นคน โดยความที่เคยทำความชั่วเป็นนิจคือใส่ร้ายป้ายสีคนดีทำให้คนอื่นไม่มีความสุข เลยดิ่งลงนรกขุมใหญ่ขุมหนึ่ง ชื่อว่า โรรุวมหานรก เป็นสัตว์นรกร่างกายผอมโซ ตัวดำเกรียมเล็บยาวผมเผ้ารุงรัง หน้าตาซีดเซียว มีนายนิรบาลจับปากแหกไว้ แล้วเอาขวานจามสับลงไปบนปาก ขวานก็ไม่ใช่ขวานธรรมดาเป็นขวานที่ร้อนจนแดงฉาน เฉาะลงไปปากห้อย เลือดหยดเป็นระนาวแดงฉานพื้นนรกก็ร้อนจัดจนแดงไปทั่ว อีกานรกก็บินมาจิกกินเนื้อของยายอยู่ ยายอยู่ดิ้นร้องครวญครางอยู่ชั่วกับชั่วกัน เบื้องหลังยังมีหอกมีดาบฟาดฟันอยู่บนหลังของยายอยู่เป็นเช่นนี้ตลอดเวลาหาความสุขแม้ชั่วครู่ชั่วคราวก็ไม่ได้ ขอสาวกแห่งองค์สมเด็จพระชินสีห์ทุกท่านจงเลือกทำแต่ความดีเว้นเสียจากความชั่วทุกประการ สวัสดี